เรียนนวดหน้า 3 วันพลิกชีวิตได้จริง จากผู้หญิงที่ทำงานเฝ้าอพาร์ตเมนต์มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระและหน้าเนี่ยห้อยหย่อนคล้อย เลยมาเรียนนวดหน้ากับธัญหลังจากเรียนจบไปแล้วนะคะ ก็ไปเริ่มต้นดูแลผิวหน้าตัวเอง จนฝ้ากระลดเลือนผิวหน้าสว่างกระจ่างสดใสขึ้นก็เลยมีคนมาถามว่าพี่ไปทำอะไรมาคะทำไมพี่เนี่ยหน้าสวยขึ้น นี่ก็คือจุดกำเนิดของการพลิกชีวิตค่ะ จากคิดแค่ดูแลผิวหน้าตัวเอง จนกลายเป็นอาชีพนะคะ นั่นก็คือพี่วีเป็นลูกศิษย์ธัญเองไปสร้างรายรับเปิดร้านรับนวดหน้า ปีนี้เนี่ยจะเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยพี่วีนะคะมีอิสระในการที่ใช้ชีวิตมากเลย เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะสร้างรายรับหลักหมื่นหลักแสนจากอาชีพนวดหน้าบอกเลยว่าไม่ไกลเกินจริง ไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้ เพราะว่าที่ธัญญานีของเรานะคะ มีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการสอนมาทั้งหมด 9 ปีเต็มเรียนจบจากธัญญานีมีใบรับรองที่คุณสามารถไปขึ้นทะเบียน 60 ชั่วโมง สามารถรับนวดแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ค่ะ อยากนวดหน้าพลิกชีวิตได้จริง ต้องเลือกเรียนที่ธัญญานีนะคะ แล้วมาเจอกันกับครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตที่ธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ จนฝ้ากระลดเลือนผิวหน้าสว่างกระจ่างสดใสขึ้น